จำลองแบบพระคริสต์ภาคที่3บทที่53อย่านำความสนใจฝ่ายโลกมาปะปนกับพระหรรษทานขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ลูกรัก พระหรรษทานของเรานั้นเป็นสิ่งล้ำค่า ไม่สมควรนำไปรวมกับสิ่งของภายนอก หรือความบรรเทาฝ่ายโลก ถ้าลูกปรารถนาจะรับพระหรรษทานที่ไหลหลั่งมายังลูกอย่างต่อเนื่อง ลูกควรขจัดทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นพระหรรษทานนั้น จงหามุมสงบสำหรับตนเอง อยู่ลำพังกับตนเอง หลีกเลี่ยงการพูดคุยกับผู้อื่น ใช้เวลาในการสวดภาวนาด้วยความศรัทธา สำนึกถึงความผิด และชำระมโนธรรมให้บริสุทธิ์ ให้ความสำคัญกับโลก ดุจความว่างเปล่า แสวงหาโอกาสที่จะอยู่ตามลำพังกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนการแสวงหาสิ่งภายนอก เพราะลูกจะไม่สามารถอยู่ตามลำพังกับเราได้ ท่ามกลางความชื่นชมยินดีกับสิ่งภายนอก ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ลูกควรแยกตัวเองออกจากผู้คนที่ลูกคุ้นเคย หรือเพื่อนที่ลูกรัก และรักษาจิตใจของลูกให้เป็นอิสระจากความบรรเทาฝ่ายโลก นักบุญเปโตรได้แนะนำว่า ผู้ที่เชื่อในพระคริสตเจ้า จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ เหมือนคนแปลกหน้า และผู้แสวงบุญ ความสามารถในการปล่อยวาง ไม่เป็นกังวลถึงสิ่งใดๆบนโลกนี้ ของผู้ที่กำลังจะสิ้นใจ คือความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาทีเดียว จิตวิญญาณที่อ่อนแอ จะไม่สามารถเข้าใจถึงการปล่อยวาง คนที่ผูกพันกับโลกและสิ่งของของโลก จะไม่เข้าใจถึงอิสระเสรีของคนที่ดำเนินชีวิตฝ่ายจิต ใครก็ตามที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตฝ่ายจิต เขาจะต้องปล่อยวางทั้งคนที่เขาผูกพันอย่างใกล้ชิด และคนที่ห่างไกล เขาจะต้องระมัดระวังจิตใจของเขา มากกว่าการระมัดระวังคนอื่น ถ้าลูกเอาชนะตนเองได้ในทุกเรื่อง ก็เป็นการง่ายที่ลูกจะปล่อยวางสิ่งต่างๆรอบตัว ชัยชนะที่แท้จริงคือการชนะตนเอง ใครก็ตามที่สามารถควบคุมตนเองได้ จนแม้กระทั่งความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนังก็นบนอบต่อเหตุและผล เหตุและผลของสิ่งทั้งหลายคือการนบนอบเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก คนที่นบนอบเรา คือคนชนะตนเองอย่างแท้จริง เขาคือผู้ครอบครองโลกนี้ทั้งโลก ถ้าลูกปรารถนาจะไปให้ถึงที่หมายนี้ ลูกต้องเริ่มต้นด้วยความกล้าหาญและวางขวานลงที่ราก เพื่อโค่นและทำลายความพึงพอใจต่างๆที่ลูกซุกซ่อนไว้ ตลอดจนความเห็นแก่ตัวทั้งหมด และสิ่งของฝ่ายโลกทั้งสิ้น ความรักที่มนุษย์มีต่อตนเองมากจนเกินไป คือบาปที่จะต้องถูกปราบให้สิ้น เมื่อความชั่วร้ายพ่ายแพ้ ลูกจะพบสันติสุขที่แท้จริง และความสงบสุขตลอดไป น้อยคนนัก ที่พยายามต่อสู้อย่างจริงจัง ตายจากตนเองอย่างแท้จริง คนส่วนมากไม่ได้ละทิ้งตนเองจนหมดหัวใจ เขายังคงผูกพัน และไม่สามารถยกจิตวิญญาณขึ้นเหนือตนเองได้ ใครก็ตามที่ปรารถนาจะเดินไปกับเราอย่างอิสระเสรี เขาต้องทำลายความชั่วร้ายของเขาให้หมดสิ้น สละความพึงพอใจที่เกินจำเป็น และปล่อยวางสิ่งสร้างทั้งหลายที่เขายึดไว้เพราะความรักต่อตนเอง